สงคราม เอ็ม วี พี ออกแล้ว มาแล้วมีคนให้มาให้แกล้งแล้ว
Movement nearby. Prepare to engage.
Engage.
Confirm contact. Movement nearby. Prepare to engage.
Prepare to engage.
<laughs>
Take cover!
ต้องไปแกล้งใคร
อะไรนะ
ไปแกล้งใครอีก
ชั้นไหนห้องข้างล่างเหรอ่ะ
เห็นอยู่ข้างล่างคนหนึ่งนะ ไม่ไม่ได้เปิดอิมเหรอ อิม
แอด
แบบไม่ได้แบบใส่ตา
แอด
เสียงมากเลย โอเค
แอด
แอด ดื้ออีกแล้วเราอ่ะ จริงๆเลยนะตัวแค่นี้
ใครคือกุ๊กไก่
คิดถึงไก่ กุ๊กไก่ไงกุ๊กไก่อ่ะ มีชื่ออยู่แหละกุ๊กไก่
เขาเขาคือใครอ่ะ
เขาคือเพื่อนหนู
ให้ดึงมาเลยไหมล่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แกล้งก่อน
เห็นวิ่งอยู่
ไก่วิ่งหนี วิ่งหนีเลย กุ๊ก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 
ผมนึกว่า เอ็น พี ซี เกิดอ่าน แล้วคือแบบเมื่อกี้คือแบบเมาส์สะบัดเลยอ่ะคือทำอะไรไม่ถูกเลย
แอด
ตายแล้ว
จะไปหาทิวลิปเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เป็นนะ
นั่นไงนั่นไงแต่ครับเนี่ย ทำไมครับเนี่ย ผู้ชายดัน Jesus
เออนึกว่าจะกลัวว่ะไม่กลัวว่ะมันเล่นเฉยเลย เฮ้ยนึกว่าจะกลัวไม่ไม่กลัวเหรอ
ไม่ใช่แบบนี้แอดผมไม่ได้กลัวแบบนี้
เอาเหรอกลัวแบบไหนอ่ะ ครับ
ผมไม่บอกอ่ะบอกไปผมก็โดนอะดิ
ดรอปดรอปไปตรงบ้าน
อ๋อ
ยิง
เช็คเพื่อชัวร์ หันคออย่างนี้คืออะไรคืออะไรเปิดคอหรือเปล่า อะไรครับเนี่ยเออแอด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  ไม่ดีเลยนะอย่างเงี้ย
อ๋อแบบนี้นี่เอง
อ่ะ แอดทำดีๆแอด แอดเดี๋ยวจะเยี่ยวแตกขึ้นมานะไม่ดีนะแอดเดอร์
เฮ้ย
ทำเลย แหมขยันจริงๆเลยแกล้งคนเนี่ย
สนุกไหม
นั่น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 ดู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  ยังจะมาทำอนาจารบ้าคนอื่นเขาอีก
ฉี่ใส่บ้านแล้ว
สนุกไหมสนุกไหม
ยิงห่ำเลยยิงห่ำเลยแหมถามได้สนุกไหม
พาไปบ่อย
ลบหนึ่ง
ไม่รู้ว่าสนุกใคร
บอกลบหนึ่งอะไรลบหนึ่ง
แอดเซอร์นี่ลบหนึ่งนิสัยแกล้งคนลบหนึ่ง
ลบหนึ่งอ๋อ ลบหนึ่งลบหนึ่งเอาอะไรไปล่อมันดีวะ มันมันจะได้บวกหนึ่ง
Yeah, boy.
เออมันเล่นเป็นเล่นเป็น
ใช่ใช่
เอาอาหารไปให้เลย
ศึกษา
แปดสิบกว่า
แน่
โอ้ถ้าแบบเป็น first person ตลอดนี่แบบน่าจะสนุก
อุ้ยโอ้โหขอปลอบใจ แอดเทอมนี้แบบบวกหนึ่งเลยครับอันนี้ ดีมากเลย
เฮ้ยบวกไวจัง เมื่อกี้บอกลบหนึ่งอยู่เลยโธ่
บวกทันทีเลยนะ
เฮ้ยใครพูดแอดไม่มีฝันเปล่า
บวกทันทีเลยนะ
สปอนผีระเบิดใส่ได้ไหมเนี่ย
มาดิ
<laughs> วิ่งหนี
สวิตช์ระเบิด
ตาย อ่า
เฮ้ยทำไมอย่างนั้นวะเนี่ย ทำไมตายทำไมตาย พอแล้ว
เฮ้ยตรงนี้สงบดีน่านั่งสมาธิ
ฉี่เลยฉี่เลย
ฉี่แตกแล้ว
ไม่ฉี่ร้านแล้ว
ช่วยด้วย ไม่ไหวมันปวดฉี่อะพากลับบ้านไม่เอาไม่อยู่ที่นี่
นี่ดูดูดีๆมันมีค้างคาวด้วยน่ะ ไม่มีค้างคืน
เฮ้ย ไม่ต้องเลยพากลับบ้านเดี๋ยวนี้แอดไม่เอา ยกคุณนาแม่ช่วยด้วย ช่วยด้วยกูโดนแล้วไม่ไป กูข้าวเต็มน้ำเต็มช่วยด้วย กูโดนโอ้โอ้โดนปอกลอก no.
เอาชาร์ปเปอร์หน้าออกนะ
อยากได้เครื่องปรุงเหรอเอาแบบไหนอะ อาหารวางยัง
วางไว้แล้วครับมันขาดแค่เกลือก็อะไรไม่รู้ผมทำเนื้อย่างเฉยๆ
เนี่ย
ขาดซอสนะโอเค
อ้าวแจ๋วแจ๋วเลยครับ แจ๋วเร็ว หอมเลยอะ
เอากระบะเข้ามา
แต่แต่เขาทำรถเขียวให้เป็นแรเฉยๆ อย่างแรเซิร์ฟเราต้องดูยาวๆพี่นี่มันเดือนเดือนแบบเดือนแรก
ใช่ใช่เราเดือนแรกเราก็เดี๋ยวต้องดูยาวๆอ่ะ เดี๋ยวมันเปลี่ยนผ่านเล่นไปเรื่อย
คนไหนก็เรียนเดี๋ยวอะไรก็เซิร์ฟอื่นเปิดก็
ๆเอ้าตาย
โอ้โหอย่างนี้
พลังของโรตีเทคแล้ววะ
เฮ้ยขายเมาส์ขายเมาส์ เฮ้ยต่อยต่อยต่อยหนึ่งต่อยต่อยต่อยให้ให้ตกให้ตกอ่ะ
เขาเรียกว่าจังหวะชุลมุน
ชุลมุนชุลมุน
เออจะตกมาตกมา
เฮ้ยตกมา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 แล้ว ตายแล้ว
มีคนตายแล้ว
ตายไปแล้ว
เอาผมอะไรกันอยู่เนี่ยเรา
ล้มอย่างเงี้ย
ขอสัก
ตัวละครไม่ค่อยอึด
อย่าหันหลังอย่าหันหลังอย่าหันหลัง
ว่าจะตายแค่โดดซะหน่อยไม่โดนแอดต่อยตาย
อย่าหันหลังอย่าหันหลัง
ชุบด้วย
ชุบด้วยชุบด้วย
รับ
เฮ้ยเฮ้ย
มั่วแล้ว มั่วแล้วไม่ไหวแล้ว นานตายเหลือเกิน นานตายเหลือเกิน
เฮ้ยดูสีฝ่ามือ
เพราะอาหารว่าง เออพี่ทศตายแล้ว <laughs> หนูชนะ เออ
เดี๋ยวเท่าไหร่ได้กี่เปอร์เซ็นต์
เหลือเก้าแล้วเนี่ย
อ้าวหายไปไหนอ่ะ
หมัดแอดหนักเกิน
อุ้ยหนักอะไรล่ะล่วงเนี้ย
ผมไม่ได้ทำครับ ก็ทำ
ภาพตัดต่อไม่เนียนสีมันไม่เหมือนกัน
คนคนนู้นทำครับ
เอาเอาทำไมมันออกไปข้างหลังอ่ะ
มันเสียไปด้านหลัง
ต่อ
เอ้ยทำไมมันออกไปข้างหลังอ่ะ บังคับได้เหรอ ฟันดิคุณอลิสา ฟันดิ
แกว่งแกว่งแกว่ง แกว่งแล้วแกว่ง
ตัดไข่
พี่โอทรงเอข้างๆดูดิ
ไอ้ส่งอะไร
นี่น่าจะอยู่แถวนั้นอะแบบว่าอะไรนะอินเดีย
หนุ่มอินเดียหนุ่มอินเดีย
ใช่ดูทรงแล้ว โยคี รัศมีวงกลมนอน
มันมัน
เอ็นวีเดียปะ
เอ็นวีเดียนะเออ
ไม่รู้จริงนี่หว่า